ว่าให้น้ำแห้งแล้วก็ว่าแบต
อ่ะมาเปลี่ยนแบตครับ อันนี้บ่ต้องเปลี่ยนบ่ต้องเติมน้ำบ่อย่างไงเล่นบ่
แม่นครับ
อืม
ตัวเดียวกันกับในรถเลยครับเอฟ
ตัวเดียวกันเลย
บี สาม เค ตัวเดียวกันครับผลิต ผู้ผลิตคนเดียวกัน
อืม
ใส่อย่างเดียวตายกระถิ่น
โอ้
ก็แบตตลาดมันดีกว่ามันเป็นเจ็ดสิบห้านะ
อ๋อนี่เจ็ดสิบห้าแอมป์เนาะ
เนี่ย
อันนี้ครัว L เนาะ
ครับผมเป็น L แอล เอ็น ตระกูล L
โอเค บล็อกเดียวกันกับตัวนั้น
แบตตลาดสิดีกว่าแห้งกว่าเพราะว่าแบตตลาดก็สิขายแบรนด์เขาเขาสิเพื่อการใช้งานในอื่นนำครับ
โอ้
เพื่อชาร์จโทรศัพท์เพื่อวิทยุ
เออของผมนี่เฮ็ดอันนี้นี่ของผม เฮ็ดเป็นแปลง
แต่ว่าศูนย์น่ะมันมันเป็นของแถมนะครับซื้อรถแถมแบต
ซื้อรถแถมแบต
แม่นครับมันก็เลย บ่ค่อยเฮ็ดแอมมาหลาย มันเฮ็ดมาไกลแค่หกสิบห้า
อ๋อ
แต่ตามจริงศูนย์มันมันมันให้แค่ปีเดียวเนี่ยปีเดียวแล้วก็เปลี่ยนหรอก
สาม อืม อันนี้ลากมาสอง ใส่มาอ่าปีที่สอง ปีที่สอง
สองกว่าอยู่ดอกครับ สองกว่าอยู่แม่นบ่ สองกว่านะปกติศูนย์อยู่สองกว่า
สอง สองน่าจะสองกว่าแหละมัน ผมเอาน้ำยาฟื้นฟูแบตเตอรี่ใส่มันก็บ่
เฮ้ยยังไม่ใส่ครับ
บ่ขึ้นบ่ขึ้น
เมื่อคืนเมื่อคืนยังไม่ใส่แบตเฮ็ดแบตเสียซ้ำ
เออ บ่
ใส่มันขาด
โอ้สัมพ่อเนาะ
มันไอ้ไอ้น้ำยานะมันเป็นน้ำกรดแท้ครับจะไปหยอดเพราะว่าพวกนี้มันเป็นมันเป็นตะแกรงปิ้งปลาอยู่แล้ว
บ่ อ๋อ
ถ้าหยอดลงไปมันกัดขาดไว้เลยครับ
ครับ
กัดขาดไม่ใช่เด็ดแบตเขาเสียเลย
โอ้สัมพ่อเนาะ มาส่งหลังเข็นดูดู <laughs> มาเศร้ากับเข็น
มันแม่มันเป็นแบตเดียมเบียบครับ
เออ
เป็นแบตที่ใส่อย่างเดียว
เฮ็ดธุระอยู่นี่ว่าสิไปเปลี่ยนอยู่กรุงเทพฯครับ ก็เลยเอ้าเปลี่ยนนี่ละ อ่ะนี่ครับ เปลี่ยนแล้วแบตเตอรี่ อ่ะนี่ครับมาพี่บูลนะครับมาพี่บูล มาเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ไฟสองกบ ไฟขาดหัวสามร้อย สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ นี่เธอร้านแบตเตอรี่พี่บูลแบตเตอรี่ ข่อยบ่ฮู้ร้านเจ้าอยู่แต่ว่าข่อยจับจีข่อยว่า บัตรร้านแบตเตอรี่ร้านไหนใกล้ที่สุดมัน จี พี เอส ทำภาพมามาร้านเจ้านี่
เนี่ยนะครับผม
ข่อยจับ จี พี เอส ข่อยค้นหาใน Google ก็ว่าร้านแบตเตอรี่รถยนต์ที่ใกล้ที่สุด
ครับ
จับมาจากบ้านนาเจริญเนี่ย
ที่นี่ ของผมจะมีอยู่สองสาขาเลยครับ
บ่
อีกสาขาหนึ่งอยู่หลังโรงเรียนวิภาคไปทางกุดชมพู
บ่
นี่มันบล็อกเดียวกันครับ
อ๋อ
แต่แบตตลาด
พอจับปุ๊บเขานำมานี่เลย
อืม
อ๋อบอกเดียวกัน
แต่ว่าแบตตลาดมันสีแอมหลายกว่า
อ๋อฮะเอาบอกเดียวกันโอเค ดีครับบอกเดียวกันดีแล้ว
บาท
เอ่อต่อได้ ต่อเพิ่นได้เพิ่น เพิ่นเพิ่นแบตเก่า สองพันหนึ่ง
มันมีเธอนั่น
อืมเอาเทือนเลย จับ จี พี เอส จี พี เอส นำนำมาฮอดนี่เลย ร้านแบตเตอรี่ใกล้ที่สุดเพิ่นเพิ่นก็
ครับ
นำมาฮอดนี่เลย
เป็นตัวแทนขายครับผม
อ๋อ
แบตเตอรี่รับประกันปีหนึ่งทุกลูกตามโรงงานมีปัญหาเปลี่ยนหน้าร้านให้เลยครับ
อ๋อ อ่ะนี่ครับ ได้ลูกใหม่แล้วหลังจาก ที่เราเข็นมาหลายวันแล้วนะครับเข็นมาหลายรอบเนาะ เออ ให้อยู่บ้านกับให้ลูกให้เมียเป็นคนเข็นนะครับ เออ
เพิ่งเข็นเมื่อกี้เนี่ย
มานี่ก็ เมื่อกี้เมื่อกี้ไปจอดที่ปั๊มเหรอ จอดที่ปั๊มแล้วก็เข็นอีกนะ คือจริงๆตั้งใจที่จะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่แหละแต่ว่าเมื่อกี้แวะปั๊ม
อืม
แวะปั๊มแล้วทีนี้ก็ลงไปดับเครื่องไว้
โอ้
เออ พอมาสตาร์ทแล้วก็ไม่ติดเหมือนเดิม ก็เลยว่าเพิ่งเข็นดูแท้ก็เลยเอานี่แหละมาเปลี่ยนให้มันแล้วครับตั้งใจมาเปลี่ยนให้มันแล้วครับ ก็ขอขอบคุณน้องทรายนะครับน้องทราย แมงกะบี้ฟิล์ม ส่งตังมาให้เปลี่ยนแบตเตอรี่ เออ นะครับ อันนี้ก็
มันหมดอายุใช่ไหมเธอ
ส่งตังมาให้นะครับ
เธออันนี้คือหมดอายุเหรอ
ฮะ หมดอายุเพราะว่าเขาบอกว่าต้อง
ครับเครื่องสตาร์ทให้ผมใหม่นะ
เออรับรับเพียงสตาร์ทไหมบ่
ครับผม
อ่ะเธอถือไว้นะ
อ่านค่าแบตเตอรี่ด้วย
โอ้ สตาร์ทไม่ชุดเด็กไฟแห้งของเขา สมกับของไม่ดีฮะ เพราะว่า อ่า ทุกทีอันเก่าเนี่ย คือมันจะลากแช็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 กแล้วก็ควรจะติดนะแต่ว่าอันใหม่เนี่ยรู้สึกว่ามันชึกเดียว ติดเลย
นี่ครับผม แบตเตอรี่ทำงาน
ไฟไฟเต็มเนาะ
เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม ครับผมพูดแบตเตอรี่ทำงานเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ระดับไฟครับ
แต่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 ชาร์จกับเขาใช่ไหมชาร์จเขาระบบชาร์จเขาใช่ไหม
ครับผม ปกติครับ
ไม่ได้ชาร์จ
ใช้อย่างเดียว
ชาร์จอย่างเดียว
ซี พี เปลี่ยนใหม่
อันนี้ได้ที่ทีได้มั้ย
ครับได้อยู่ครับผมเพราะว่าตั้งแต่ เคยขายมาก็มีแต่ ซี พี มาเปลี่ยนหมด
โอ้โอเคครับ
เพราะว่ามันเป็นแบตสำเร็จมันมีอายุการทำงานนะแบตตัวอย่างหนึ่งแบตประมาณอาทิตย์หนึ่งคือวันวันอังคารนี่แล้ว แบตที่บ่ค้างเกินอาทิตย์ครับคือเรา
อ๋อ
ครับผมขอบคุณครับ เดินทางได้
เอาเรียบร้อยครับแค่กว่าเก่าไฟบัดนี้นะครับ จับ จี พี เอส นะครับคันไฟอยู่แถวพี่บุญนะครับร้านแบตเตอรี่ที่ใกล้ที่สุดเนาะนี่แหละพี่บุญแบตเตอรี่ มาโหลดนะฮะราคากะบ่แพงในพอฟังนี่เด้อเออ <laughs> สองพันหนึ่งเปลี่ยนลูกเก่าอ่ะนี่แหละครับผม
ไม่แพงครับไม่แพง
เออเดี๋ยวโอนจากให้เพื่อนก่อนครับ นี่แหละพี่บุญแบตเตอรี่
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมเวลเก้าได้ลูกเก้าก็คือ ไหนเพิ่งเพิ่งนี่นะ ไม่ใช่ แมงวี แมงวี ง่าย
เขากินหมด